เสร็จแล้วเราไอคนมาเห็นเขาบอกวันๆจะกินอะไรล่ะเขาว่า ไม่เห็นปลูกอะไรกินเลยผักแล้วก็ปลูกอยู่ข้างในแล้วก็ปลูกสมุนไพรเอาไว้
อืม
แล้วก็มีผักอย่างผักติ้วผักเม็กอะไรแล้วก็ปลูกสับเอาไว้นะเรากินผักธรรมชาติดีกว่า
อืมอืมครับ
ไม่ต้องไปปลูกผักอะไรแบบที่ว่า เขาเรียกผักปัญญาอ่อนนะ
เออครับ
ผักปัญญาอ่อนปลูกก็ต้องให้ปุ๋ย
ต้อง ต้องรดน้ำต้อง
ต้องรดน้ำต้องให้ปุ๋ยอันนี้ไม่ต้องรดฮะถึงเวลาเราก็มาเก็บกิน
ต้นนี้ปีใดคะแม่
อันนี้มันสีแดง
สีแดงบ่
สีแดงมันมีสีแดงสีขาว
อืม อ๋อ
แต่ว่ามันหกบาทนี่ค้างถิ่มเลย
ตัวแดง นี่ใส่ประโยชน์ใส่รักษา
อันนี้แหละ เขาบอกมันเป็นยาถอนพิษ
อ๋อถอนอันนี้ไอ้นี่ถอนพิษบ่คะ
ถอนพิษนะครับ ครับ เอาเห็ดไปเห็ดลูกประคบอ่ะ
อ๋อตัวนี้แม่นบ่
ครับตัวนี้
ตอนนี้กินแก้แม่ลูกอ่อนได้บ่แบบ
ได้คือกันครับ
อ๋อได้คือกันผสมกัน
แต่ผมรุ่นไหนได้ มันเป็นยาถอนพิษ
อืม ผู้หนึ่งนี่สิกินเท่าไหร่คะ
อ๋อบ่หลายเด้ คือว่าเฮา ตำซะแล้วเหล้าขาวเหยาะลงประมาณจะกงหนึ่งเนี่ยนะ
ค่ะเปกหนึ่ง
กงหนึ่งเปกหนึ่งแล้วก็กรองออกเฮากินเท่านั้นเองพวก
สดๆเลยแม่นบ่
กินของพิษมาพวก
อืม
กึบไปเนี่ยนะเขาบ้านเขาเอิ้นกูกึบเนาะข้างแข็งต้องงัดข้างขึ้นมากรอกง่ายๆมันเลือดตีขึ้นมันแก้เลือด
ค่ะค่ะ ค่ะอืม กินสดๆเลยแม่นบ่คะบ่
สดๆเลยแก้เลือด
อ๋อ กินสดๆเนาะ
แล้วก็ปลูกอย่างที่ละฮอดฤดูมันก็ออกมากก็เก็บกินอันไหน มดหน่วยก็บ่กิน อันไหนเป็นหน่วยมากก็เก็บกินแต่บกม่วงนี่ก็เอาไว้กินอย่างเดียวบ่ขาย
อ๋อ
อย่างน้ำ
กินน้ำได้ยังเย็นดี
หาขุดในป่าได้มาหาตั้มไว้
ต้นนี้ต้นหยัง
ไหน อ๋อนี่แหละคือกันนั่น ตันแย่แมว
คือต้นหมด นี่ก็บ่แม่น
ตำแย่แมวเนี่ยที่เขาหา
เขาเจ้ามาถามดูอยู่ตำแย่แมวก็กันหวานหางช้างน่ะ
เขาหา
หมออีหยังดอก
เขาหาหมออุด
เออหมออ้วน
ให้กระจายเขา
โอ้ย
ต้นขายต้นละ50 บาทอะไรต้นสมัย
เดี๋ยวเขาสิบอกมาหาพี่ท่าน
เขาขายต้นละ20 30ก็ดีแล้ว เขาเอามาหาขายที่ได้โอกาสเนี่ยค้นหาหลายๆต้นละ50 บาท
ก็บานหางช้างกูต้มได้ไตหมู
เยอะแยะต้มที่ไตหมูน่ะบ้านหางสั่ง
เพื่อรักษาโรคอหยังก็
เอาโรคมันเริ่มจะเบาหวานพวกนี้จะไป
ไตหมูยามกินได้โลดเจ้าข้าท่านไอ้เอาสิมันโอ้ยไปเสียเขาคักเสียเนาะ
ต้มแล้วให้มันเข้าในไตหมู มันคือกันที่ครับไอ้ โดบลมกับต้มใส่หมูสามชั้นเรากินแก้เบาหวานแก้นี่ได้คือกันนี่
ดูไม่รู้ล้ม
โดไม่ล้มเนี่ย
เออ
มันจะแก้หลายอย่างเอาไปใส่อีกอย่างนึงมันจะเป็นรักษาอีกอย่างใส่อีกอย่างรักษาอีกอย่างนึง
อืม
โดไม่ล้มนี่ขณะไปใส่โคข้านแม่นบ่ใส่โคข้านใส่ท้องมันสั่งมันจะเป็นยาบำรุงบ่
สนุกข้อมูล
ต้นนี้หยังนี่
ฮะ อันเนี้ยโอ้ยอันนี้ครบเครื่องตัวปอเครื่อง
เอาเป็นกลาง
อ๋อนี่
อันนี้เถาเอ็นอ่อน
คุณหมอหูอยู่บอกว่าเป็นกลาง
เถาเอ็นอ่อน
หูอยู่ นี่หยัง เขายาไล่ใบ
ยาอะไรใบ
ไปถามสุไปก่อนไป
เป็นยา
นี่ตำแยแมวก็หากันนักหนาละ
ว่าเขาถามอยู่ ขอโทษถามไปเที่ยว
พ่อขยาย
มัน
บอกเด้อ
พันธุ์เองบ่ค่ะหรือจังได
บ่ขานกับบ่แม่นว่าซั่น
นะ
ขยายพันธุ์เองบ่ค่ะจังได
นี่ครับขันไปปลูกต้นหนึ่งบาทนี่มันสิแผ่วไปบาท
อืม
ในมันหล่น
มันมีในบ่ค่ะ
มันสิเกิดไปเรื่อยๆ
เขาเจ้าฟังวิทยุนะ
เกิดไปเรื่อยๆ ใครจะฟังมีอยู่ล่ะฮะ
หมอผู้นี้หมอเพิ่นพอแล้ว
ครับพวกต่อยติงต่อยเติงมาหาอยู่นี่ ไอตอนนั้นมารุมกำลังดังนี่ก็เพาะมารุมขึ้น ต้นละ10 บาท10 บาทขายดี มารุมเนี่ยถ้าปลูกมารุมเนี่ยเหมือนมีโรงพยาบาลอยู่หน้าบ้านอย่างนี้
เภสัชออกคนบ่ถามมาบ่ บ่ว่างเลยบ่
ไหน
เภสัชออก
บ่เห็นเพิ่นจักเทื่อ
บอท่านเห็นมา
แต่ยังได้หรอกว่าจะเสือได้เฮ็ดสัตว์ออก
เขาสอบประชุมกันบ่ว่างเลยบ่
เมื่อวานจังได
เพิ่นว่าเพิ่นสิลงพื้นที่อยู่
ประมาณที่ลงพื้นที่อยู่ดิ
แต่ยังว่าหนู
เห็นผลไม้ต้นทำอีซอว่าเสียผู้นี้
นี่มันมาร่วมบ่
แม่ครับว่าแจกให้บ้านอยู่มื้อนี้
ร่มต้นเล็ก
อ๋อนี่เคยมี อบจเนาะเคยสั่งพวกนี้เราไปส่งด่วน
อบจสั่งฝ่าทลายโจร
ป่าทะลายโจรเนี่ยเพชรสัง
จะ
ๆต้นนี้เลยค่ะ
ขาดเนี่ย
ขาด
ตัวนี้นะตัวนั้นนะประตูนี่
ตูม
โรงเรียนเดี๋ยวไปปลูกอยู่มัน
เราที่หลายที่ไหน
กินยอดมันนั่นบ่
บานเล่น
กินยอดกับก้อย
กินก็ก่อยปลา
โอ้มีเวลากินไหม
เอาไปปลูก
หลับนะ
มันใหญ่เร็ว เอาที่ละครับ เอาไปปลูกเลยแบ่งกันไปปลูก ไม่ได้ครับเอาไปปลูกด้วยครับอันไหนบ่มี
ขออินซี่
อันไหนไปปลูกเนี่ยแบ่งกันปลูกกันละ คนไหนอยากปลูกผมมักตะ
เพราะฉะนั้นเขา บอกคนแรกที่จังไหนก็
อันไหน
ใส่ปุ๋ยชีวภาพข้างไหนได้เลย
อันเดียวนี้ผมใส่บ่ได้แล้ว พอใส่พอหาปี
งามแล้ว
งาม
ใส่บ่ได้เลยมันงาม
งามแล้วบ่ต้องใส่หยังเลยตอนนี้
มันงามโพด
อธิบายให้คนฟังเนี่ยคือตอนแรกเขานี่เฮ็ดจังไหน
คือตอนแรกจังซี่ครับ
บ่ใช่เลยคนจัง
ตอนแรกอะนะ
ก็ใช่
ตอนแรกเนี่ยตอนแรกที่แถวนี้นะมันเป็นหิน มันเป็นหินนะ
ครับ
ผมทำนาเนี่ยเป็นหิน
นี่เขา
นี่สังเกตดูเนี่ยมันเป็นหินเสร็จแล้ว มาดำนาแทบไม่ได้กินน่ะ ปีหนึ่งเกี่ยวได้2-3 กระสอบ
มันอยู่ในไฮ่นา
บังเอิญก็เขาบอกให้เลิก ใช้สารเคมีเขาบอกไม่ต้องใช้ปุ๋ย ผมทีแรกผมบอกเสร็จ
เขาที่เฮียไป
แน่ๆ
มันเกิดขึ้น
ตอนนี้ก็เอ้าไม่ใช้ก็ไม่ใช้
เรา
ยิ่งไม่ใช้ปุ๋ยยิ่งหนักเลยตอนนี้ ได้ทีละ2-3 สอบปีหนึ่ง ทำนาเนาะ มันเป็นหินน่ะ เสร็จแล้วยายเขาบอกไหวเด้อเขาบอกใส่ดีกว่านะ
เขาอะค่ะเป็น
ผมบอกไม่ต้องใส่อะ ไม่ได้กินก็ไม่ต้องกินมันนะ
กบเลี้ยง
อย่างเงี้ย
พอแล้วเขาก็ปล่อย
พอปีที่2ปีที่
แล้ว
3ปีที่4พอปีที่4ผมใส่ขึ้นมาเอาเริ่มงามขึ้นเวลาเกี่ยวต้องเกี่ยวอย่างเงี้ย เสร็จแล้ว พอมาถึงปีที่5ใส่ปุ๋ยหมักเข้ามากๆนะปุ๋ยหมักที่ผมทำไว้นะใส่มากๆเข้าใส่ที่แรกใส่มากไม่เป็นไรยิ่งมากยิ่งดีเขามาบอก ผมก็ใส่ให้มากพอปีที่5พอเกี่ยวข้าวออก เพราะตรงนี้น้ำไม่เคยแห้งนะมันมีแค่ตั้งปีนะ หญ้ามันขึ้นสูงกว่านี้อีก หญ้าขึ้นพืชเต็มไปหมดเลย ผมบอกว่าเสร็จแล้ว ทำนากินไม่ได้แล้วหญ้ามันท่วม จะทำไงดี เสร็จแล้วก็เลย ผมมานั่งคิดนอนคิดให้เด็กมันลงไปไถก็ไถไม่ได้รากหญ้ามันแน่นเลยไถไม่ไปทำไงก็ไถไม่ได้ พอมานั่งคิดนอนคิดบอก ไปเรียนทำปุ๋ยมาเนี่ยเขาบอกว่าปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพเนี่ยมันจะกินหญ้าที่ตายแล้ว ผมก็เลยนึกขึ้นได้แล้วได้เคียวมาเกี่ยวหญ้า นั่งเกี่ยวให้มันสั้นเกี่ยวมันสั้นก็ปูไว้ พอปูไว้เสร็จผมก็ เอาน้ำลงมาใส่น้ำผมมันเปิดได้นะเอาน้ำลงมาใส่แล้วก็เอาปุ๋ยหมักเอาน้ำหมักเนี่ย ใส่เจลลอนแล้วก็เจาะรูให้มันเยี่ยวเยี่ยวลงมาใส่ เสร็จแล้วก็เอามาขัง ทุกแปลงนะ โอ้อาทิตย์เดียว น้ำดำปึ๊ดเลย น้ำดำปึ๊ดไปหมดเลย เสร็จแล้วผมบอกเด็กลงไปดูที่มันไถได้ไหมเขาบอกไถไม่ได้อะเป็นไร มันลดลงไปไม่ได้มันหลบ พอรากหญ้ามันเน่า
เรา
รากหญ้ามันเน่าไถไม่ได้อีกผมบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาควายไถ เอาควายคาดเอาเลย ควายคาดเพราะผมใช้ควายอยู่ เอาควายลงไปคาดแล้วก็ดำไปเลย ตั้งแต่วันนั้นมาเดี๋ยวนี้ไม่ต้องไถก็ได้ พอเกี่ยวนี่เสร็จก็ผม ฟางต่อฟางผมเกี่ยวเอาปูไว้ก่อนน้ำหมักชีวภาพแช่ไปเลย เดี๋ยวนี้ไม่ต้องใส่
มันครับ มันมีหลักของที่เขาบอกว่าทำเพื่อไม่ต้องทำ
ครับทำเพื่อไม่ต้องทำที่ไม่ต้องทำ
ไม่ต้องทำใช่ครับ
ไอ้ปุ๋ยเฉพาะหญ้าที่มันขึ้นก็พอแล้ว แต่ละปีเนี้ย
ครับ
ตอนแต่สมัยก่อนพอหญ้าขึ้นผมคิดว่าเอ๊ะทำไงจะทำนาได้กินเดี๋ยวนี้หญ้ามันจะขึ้นมากไหมรออย่างเดียว
อืม
<laughs> ยิ่งมากยิ่งดีฮะผมจะไปเกี่ยวแล้วก็แช่เลยหมักเลย
อืม
เท่านั้นเองฮะ
ครับ
ไม่จำเป็นต้องลงทุนเลยแต่ละปีแต่ละปี ทีนี้ข้าวมันงามเกินไปบางทีต้องเกี่ยวออกนี่ ทำไปทำมาผมก็คิดว่าเอ๊ะมันทำเล่นๆมันถึงได้กิน ทำจริงๆมันไม่ได้กิน ทำยิ่งทำจริงๆมันยิ่งติดหนี้ <laughs> ผมทำเล่นๆไม่ติดหนี้ฮะ <laughs> ไม่มาแต่สมัยก่อนนี่นะ ผมขนของไปขายหาของไปขาย ยิ่งขายมันก็ยิ่งไม่ได้เงิน ทำไปทำมาเอ๊ะเราทำอยู่กับที่ดีไหมให้คนมาหาดีไหมให้คนมาซื้อดีไหม แต่เดี๋ยวนี้ก็เอาเดี๋ยวคนนั้นก็ต้องการกล้วยคนนั้นก็อยากจะได้สมุนไพรคนนั้นก็มาคนนี้ก็มา วันหนึ่งก็พอได้แล้ว500-600 บาท400-500 บาทก็อยู่ได้ฮะก็อยู่ได้ ก็ไม่มีอะไรมากนะที่ผมปลูกนะ มีสมุนไพรก็มาปลูกอย่างอันนี้ต้องการใช้ดอกมันก็มาปลูกเท่านั้นเอง อย่างกบนี่
เงียบง่อย
อืม
กบถ้าโตขึ้นมาหน่อยผมก็ปล่อยลงในนี้หมด
ลง
อืม
จะได้นั่นก็หูยหลายเลยค่ะอยู่ในป่าเขา
ในนี้ก็หลายพันตัว
แล้วเขาใส่
อยู่ในป่าข้าวเนี่ย
มันดีในป่าเขาอยู่
คือถ้ามันโต
เขาก็ติปล่อยลงธรรมชาตินี่คือ
ไปใช้ว่าได้หรอกค่ะ มันแยงเนาะ
ค่ะขั้นแยงอ่อน
เอาแยงงอบไว้มันก็นี้บ่ได้ ทั้งเต่าทั้งหยังปล่อยร่วมอยู่หั่น ถ้าเดี๋ยวก็ตายมาปล่อยใส่กัน
ตาย
เราบ่มีอะไรต่อ
มาลงเอง
ครับปล่อยลงนี่มันต้องไปเลี้ยงมันบัด
กัน
อืม
แล้วเวลาจับกบไงจับไง
จับกบเลยฮะเวลา
อยู่ข้างในนะครับ
แต่ตอนนี้นะหาลำบาก
มันอยู่ใน
ป่าข้าวมันเยอะ
ป่าข้าว
แต่เวลาเอาข้าวออกแล้วนะกบ เราเดินไปก็โดดน้ำจมแจมจมแจมมันไม่มีที่หลบ
แต่ถ้าตอนเช้ามามันก็อยู่แถวๆข้างบนก็จับได้ง่าย
โอ้ครับ
แต่เราปล่อยอย่างนั้นสงสัยมันไม่มีลูกได้หรอกปลาข้างล่างมันเยอะมันก็กินหมด พอกบพอไข่มันก็กิน
เราต้องมาเพาะข้างบนเพาะข้างบน
นอกจากเพาะพันธุ์อันนี้เราสอนเพาะพันธุ์นะเดี๋ยวนี้
อืม
สอนเพาะพันธุ์ที่เหลือสุดท้ายเราก็ทิ้งไว้ตรงนี้ถ้าโตขึ้นมาหน่อยแล้วก็เอาลงในบ่อ
ก็ที่แหลมนั่นแหละค่ะมาเพาะ สอน
อันนี้คือเตรียมปล่อยเลย
ครับอันนี้เดี๋ยวก็เตรียมปล่อยแล้ว
ตรงนี้ครับ จับโยนจับข้ามนู่นเลย
จะโยนข้ามไปเลยนะเทข้ามไปเลย
ที่มองนี่มันเคยเป็นหม่องเลี้ยงปลาสอด มันมีพวกคนเอาปลาคอมาปล่อย เอาแล้วปลาสอดมันไปหายไปเหมือนละนิดเหมือนละหน่อยมัน เลยมันหายเหมือนเลยปล่อยน้ำเขาว่าปลาคอตัวใหญ่เนี่ยผู้ใดเอามาปล่อยเป็นปลาเถอะ
ก็ เราสอนเราจะอบรมเราสอนเราก็ไม่สอนอะไรเราสอนแบบพื้นๆให้ชาวบ้านเขาทำได้เนี่ย ให้ชาวบ้านเขาทำได้เขาบอกโอ้ยทำใหญ่โตอย่างนี้ทำไม่ได้หรอกมันไม่ใช่ใหญ่โต ที่ผมทำเนี่ยผมทำมาทีละอย่างทีละอย่างทีละอย่างเท่านั้นเอง ก็มีอะไรก็ปลูกไปตามเรื่องตามราวเราไม่ได้เจตนาว่าจะปลูกมะละกอขายไม่ใช่ว่าจะปลูกมะขามหวานขายไม่หรอก
อันนี้เป็นเตา เตาเขา สอง สองพันสองเลย
ผมไม่คิด
แล้ว
ขอให้มีการแลกเปลี่ยนกันกินนะ
เขา ใส่ เอามา
แลกเปลี่ยนกันกินพอ
สวย
มีพริกเขามาแลกผมมีมะเขือเขาเอามาแลกมะขามหวานกิน
อืม
ใครอยากจะได้กล้วยมีบุญกฐินก็ไม่เป็นไร บอก ผมเอาไปช่วย
ครับ ปุ๋ยหมักนี่พ่อได้พวกวัสดุที่มาทำจากไหนครับ
วัสดุที่มาทำ ก็มันมาจากแกบจากโรงสีฮะ
อืม
แกบจากโรงสีแล้วก็ พวกขี้ไก่หรือพวกขี้วัวขี้ควายตามสมาชิกเอามารวมกันทำสมาชิก
อ๋อครับ
ไปอยู่ค่ะ
มารวมกันทำแล้วก็แบ่งกันไปฮะแต่ละปี
อืม
แม่งขายดี
สมาชิกใครอยากจะทำปุ๋ยก็เอามา
ไม่จอด
ขี้วัวขี้ควายขี้ไก่มาก็ได้
ครับ
นะครับ แต่แกบต้องซื้อตามโรงสีมา
ต่างๆขึ้นค่ะ
ถ้าเรามีเงินกองทุนอยู่กองหนึ่ง พอถึงปีแล้วก็สมาชิกมารวมกันทำเสร็จแล้วเราก็แบ่งกันไป
อืม
ใส่ข้าว สมาชิกเดี๋ยวนี้ เป็นร้อยๆครัวเรือนแล้วนะที่มาทำปุ๋ยเนี่ย ที่แรกเขาก็ไม่ทำแล้วเขาบอกโอ้ยทำก็ไม่ได้กิน สู้ปุ๋ยเจ๊กไม่ได้ พอทำตัวอย่างให้ดูนะ4 ปี 5 ปีให้หลังพอมาเห็นตรงนี้เขาบอกที่ตรงนี้มันที่ทิ้งแล้วอย่างนี้ไม่ต้องใส่ปุ๋ยอ่ะ
ห้องสอง
มันเห็นตัวอย่างก็เลยมาทำกัน
คือห้องสอง
ครับก็เลยชวนกันมาทำคนนั้นก็ชวนกันมาทำคนนี้ก็ชวนมันเกี่ยวกับสุขภาพด้วยเนี่ย พอเราทำปุ๋ยชีวภาพใช้ สุขภาพเราก็ดีขึ้น นะฮะ
มาช่วงตอน
มันไม่สะสมสารเคมี
เสาร์เฮ็ดอยู่นี่
ผมบอกว่าเวลาจัดอบรมผมก็พูดเรื่องว่าคนเราเดี๋ยวนี้มันทำไมเป็นโรคเบาหวานกันเยอะนะฮะ ทำไมเป็นโรคความดันเยอะ
บ่เย็นกันไปได้แต่ว่าเฮาต้อง
โรคปวดทำไมมันตามมาโรคความดันทำไมมันตามมาก็เพราะสารเคมีมันสะสมในร่างกายนะมันไปทำลายตับอ่อนตับอ่อนทำงานไม่ได้
กระสอบ
ตับอ่อนทำงานไม่ไหวมันก็กลายเป็นโรคเบาหวานนะฮะ
กองไว้ก็คืออยากให้มันถูกฝน
อืม
มันต้านไม่ไหว มันก็เลยปล่อยให้น้ำตาลมันไป ตามเส้นเลือด เสร็จแล้วมันก็เกิดโรคเบาหวาน ตามโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้โอ้แน่นวันอังคารวันพุธแน่นหมดแล้วโรคเบาหวานสมัยก่อนพ่อแม่เราโรคเบาหวานน้อยนะไม่เคยเป็นคนไหนอ้วนถึงจะเป็น เดี๋ยวนี้ยิ่งผอมยิ่งเป็นเบาหวาน <laughs> มันไม่เลือกหน้าแล้ว
ตรงนี้เป็น
ตรงนี้เป็นเตาถ่านฮะเตาถ่านที่แรกก็เผาถ่านแบบอิวาเตะนะ เผาแบบถังแดง
อืมครับ
แต่เดี๋ยวนี้ขยายไปเผาเตาใหญ่นะไปเผาเตาใหญ่ พอเตาใหญ่นี่เผาด้วยความร้อนคือ เราทำเตาใหญ่ขึ้นมาเพราะอะไรเพราะที่แรกญี่ปุ่นก็มาติดต่อ ตอนนี้กำลังอยู่ในระหว่างที่เอาถ่านไปกำลังตรวจสอบ ญี่ปุ่นมาติดต่อนะถ้าเราได้1,000 องศาเซลเซียสเนี่ยเขาจะรับซื้อญี่ปุ่น
อืม
เข้าไปเฮ็ดพวกไอ้ เครื่องสำอาง ไปเฮ็ดสบู่
สบู่ขัดผิวครับ
ไปเฮ็ดสบู่ไปเฮ็ดยาสระผมไปเฮ็ด นี่แล้วก็เอาไปเฮ็ดไอ้เขาญี่ปุ่นเขาปลูกบ้านเนี่ยเขาเฮ็ดบ้านสองชั้น พอชั้นหนึ่งเขาเสียว ถ่านใส่กลางไว้ให้มันป้องกันรังสี ดูสารพิษเนี่ย เขานอนจังผมเฮ็ดบ้านดินน่ะบ้านดินหลังนั้น ผมก็เสียวถ่านฝังไว้ตลอดเลย มองนอนนี่ก็เอาถ่านฝังไว้หลายเลยมันสิดูดสารพิษ ออกจากร่างกายแล้วก็ดูด มันดีป้องกันรังสีนะ